บทที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า หงฉางชิงรู้จักบุคลิกศิษย์เอกของตัวเองเป็นอย่างดี เมื่อเห็นว่าเธอได้ตัดสินใจแล้ว หงฉางชิงจึงไม่พยายามเกลี้ยกล่อมเธอมากเกินไป แต่ถามว่า ซีฉีเธอจะกลับอเมริกาตอนไหน อีกฝ่ายพูดโดยไม่คิดว่า ยิ่งเร็วยิ่งดี ทันใดนั้นเธอก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมารูด เพื่อจองตั๋วและพึมพำว่า พรุ่งนี้จินหลิงไม่มีเที่ยวบินกลับสหรัฐอเมริกาดังนั้นดูเหมือนว่าฉันจะไปยังเมืองอื่นได้เท่านั้น หลังจากพูดจบเธออดไม่ได้ที่จะบ่น คงมีเพียงวิธีการนี้เท่านั้น ในกรณีนี้ฉันคงให้ท่านพ่อจัดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมารับแล้วล่ะ หงฉางชิงถามเธอว่า เธอจะไปต่อเที่ยวบินที่ไหน เกาะฮ่องกงค่ะ หลงซีฉีพูด ตอนนี้เกาะฮ่องกงมีเที่ยวบินมากที่สุด ฉันจะออกไปตอนเช้าพรุ่งนี้เลย หงฉางชิงพยักหน้าและพูดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนั้นอาจารย์จะไม่โทรถามอีกต่อไปแล้วฉันจะรอเธอที่จินหลิง โอเคค่ะ หลงซีฉีพูด ฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ทุกอย่างจะต้องราบรื่น เมื่อหลงซีฉีทำการตัดสินใจที่จะกลับไปยังอเมริกาและย้ายสำนักไท่เจิ้งเต่าทั้งหมดไปที่จินหลิง เย่เฉินยังไม่ได้ออกจากโรงแรมป่านจินฮ่านกงจริงๆ เขาอยู่ในห้องทำงานของเฉินเจอข่ายและขอให้เฉินเจอข่ายจัดคนเพื่อช่วยจับตาดู หลงซีฉีสาวชาวอเมริกันเชื้อสายจีนคนนี้ เหตุผลที่เย่เฉินต้องติดตามดูเธอเพราะเขาตั้งใจที่จะหาโอกาสลบความทรงจำของเธอทั้งหมดก่อนที่เธอจะจากไป หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้กลับไปถึงอเมริกาแล้ว แน่นอนคนอย่างเธอจะต้องอุทิศตนเพื่อไท่เจิ้งเต่าด้วยความกระตือรือร้นที่แข็งแกร่งที่สุดแน่ๆ สำหรับเย่เฉินนอกจากการพัฒนาฝึกฝนทีมรบที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนแล้ว เขาก็ไม่ต้องการเสียเวลากับภัยคุกคามใดๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพียงแค่เขานึกไม่ถึงว่าหงฉางชิงจะมาพบเขาด้วยความเคารพในทันใด และรายงานอย่างสุภาพว่า อาจารย์เย่ครับผู้น้อยคนนี้ได้ส่งผ่านตำแหน่งเจ้าสำนักไปยังซีฉีเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปผู้น้อยคนนี้และไท่เจิ้งเต่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไปทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับอาจารย์เย่เป็นผู้นำเพียงคนเดียวครับ หากอาจารย์เย่มีสิ่งใดให้รับใช้วานบอกได้ ฉันจะรีบทำทันทีโปรดอย่าลังเลที่จะออกคำสั่งครับ อีกอย่างหากผู้น้อยมีความคิดไม่ซื่อกับท่านเป็นครั้งที่สองอีก ขอให้ฟ้าผ่าตาย ในเวลานี้น้ำเสียงของเย่เฉินเรียบเฉย ศิษย์เอกของคุณอยู่ที่ไหน หงฉางชิงรีบพูด เรียนท่านอาจารย์เย่ซีฉีเธอกลับห้องของเธอไปแล้วครับ เย่เฉินถามด้วยความสงสัย ผมคิดว่าศิษย์ของคุณดูไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ ดูนางเป็นกังวลเรื่องหม้อยาอย่างมากและประเด็นสำคัญ คุณได้อธิบายเรื่องหม้อต้มยาให้เธอฟังยังไง ในเมื่อเธอไม่ได้รับหม้อต้มยาเธอจะยินยอมตกลงออกจากจินหลิงด้วยหรือ บทที่ ห้าพันสาม มร้อยหกสิบหก หงฉางชิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็พูดทันทีว่า ท่านอาจารย์เย่ขอบอกความจริงนะครับว่าตอนนี้ซีฉีเธอได้เชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของคุณอย่างสมบูรณ์แล้วครับ และเธอตั้งใจจะย้ายสำนักไท่เจิ้งเต่าทั้งหมดมาที่จินหลิง เมื่อเธอกลับมาคราวนี้เธอจะนำสมาชิกไท่เจิ้งเต่าทุกคนไปขอเข้าร่วมสำนักกับคุณและบูชาเคารพอาจารย์เย่ในฐานะผู้นำ ในเวลานี้หงฉางชิงไม่กล้าปิดบังอะไรจากเย่เฉินอีก เขารู้วิธีการของเย่เฉินแล้ว หากว่าเขาทำให้เย่เฉินโกรธอีกครั้งการฝึกฝนของเขาก็อาจถดถอยกลับไปเป็นนักบู๊ระดับสี่ดาวก็ได้ ดังนั้นเขาจึงเพียงเลือกได้ว่าจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เย่เฉินฟังได้เท่านั้น แม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้หลงซีฉีอาจไม่พอใจตัวเองแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปิดเผยความลับล่วงหน้า ท้ายที่สุดเมื่อถูกลงโทษในครั้งนั้นเย่เฉินแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ชอบไพร่สองแซ่ เมื่อเย่เฉินได้ยินว่าหลงซีฉีจะนำลัทธิเต่าไท่เจิ้งทั้งหมดมาสวามิภักดิ์กับตัวเอง เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้มีบุคลิกที่แข็งแกร่งมาก ทำไมเธอถึงตัดสินใจเช่นนั้น เป็นไปได้ไหมว่าคุณไปบอกอะไรบางอย่างกับเธอหรือเปล่า หงฉางชิงไม่กล้าที่จะปกปิดจึงรีบพูดว่า เรียนอาจารย์เย่ผู้น้อยคนนี้พูดกับเธอเพียงสั้นๆ พูดมาถึงจุดนี้เขาก็รีบอธิบายด้วยความกังวลใจ อย่างไรก็ตามความตั้งใจเดิมของผู้น้อยนี้ก็คือการคัดเลือกยอดฝีมือให้คุณด้วยนะครับ ในสำนักไท่เจิ้งมีบรรดาลูกศิษย์หลายร้อยคนในหมู่พวกเขา คนที่มีวิถีบูระดับสามดาวขึ้นไปคิดเป็นเกือบครึ่ง หากในอนาคตคนเหล่านี้สามารถถูกฝึกฝนด้วยมืออาจารย์เย่ มันจะเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆสำหรับท่านนะครับ เย่เฉินยิ้มบางๆและถามเขาว่า ถ้าผมเดาไม่ผิดคุณน่าจะเผลออธิบายเรื่องนี้ให้คุณหลงฟังโดยไม่ตั้งใจแล้วมั้ง หงฉางชิงผงะไปครู่หนึ่งจากนั้นพูดอย่างเคอะเขินว่า อาจารย์เย่ท่านช่างมีสายตาที่เฉียบคมจริงๆ เมื่อฉันอธิบายให้ซีฉีฟังแล้วเธอยังบอกอีกว่าในตอนนี้อย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับคุณ แต่ตอนนี้ฉันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณแล้ว ทุกอย่างต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของอาจารย์เย่มาก่อนเสมอ ดังนั้นฉันจึงรีบมาหาคุณโดยเร็วที่สุดเพื่อบอกข่าวให้ทราบอย่างในตอนนี้ยังไงครับ บทที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เย่เฉินค่อนข้างพอใจกับทัศนคติของหงฉางชิง จึงพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอเคอาจารย์หงครั้งนี้คุณทำได้ดีมากแล้ว จากนั้นเขาก็พูดว่า เอาเป็นว่าผมจะแสร้งทำเป็นไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ หงฉางชิงรีบถามเขาว่า อาจารย์เย่ฉันขอบังอาจถามท่านหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณยินดีรับสำนักไท่เจิ้งเต๋ามาอยู่ภายใต้คำสั่งของท่านหรือเปล่าครับ มาขอติดตามผมงั้นหรือ ความคิดของพวกเขาถือว่าผมเป็นผู้แข็งแกร่งจริงๆ หรือว่าเป็นเพียงคนโกงหม้อต้มยานั่น จากนั้นภายใต้หน้ากากแกล้งสวามิภักดิ์นี้ก็เพื่อจะแอบมาเอามันคืนไป คุณคิดว่าหลงซีฉีมีมุมมองกับผมแบบไหน หงฉางชิงพูดโดยไม่รู้ตัว แน่นอนเธอต้องมองท่านเป็นประเภทแรก จริงเหรอ เย่เฉินหัวเราะอย่างไม่ชอบใจ ก่อนที่ผมจะออกมาก็เห็นเต็มตาแล้วไม่ใช่เหรอ หลงซีฉียังคงจ้องมองผมราวกับเป็นศัตรูกัน เธอหยาบคายกับคุณด้วยซ้ำทำไมคุณถึงแน่ใจว่าเธอจะต้องจริงใจกับผมด้วย หงฉางชิงรีบพูดว่า ท่านอาจารย์เย่ขอบอกท่านตามตรง ฉันได้เปิดเผยสถานการณ์ของท่านให้ซีฉีทราบคร่าวๆแล้วและยังบอกเธอด้วยว่าเพียงแค่ท่านยกมือขึ้นเส้นลมปราณของเธอก็เปิดทั้งสามเส้นพร้อมกัน และเป็นนักบู๊ระดับแปดดาวได้เวลาสามวินาที เธอยังชื่นชมคุณมากและหลังจากที่ได้รับการอภัยโทษจากคุณเย่ นางก็รอแทบไม่ไหวที่จะรับใช้อาจารย์เย่ หงฉางชิงก็พูดกับเย่เฉินอีกทีว่า อาจารย์เย่พูดตามตรงนะครับซีฉีต้องการนำสำนักไท่เจิ้นเต๋ามาที่จินหลิง เพื่อเข้าร่วมกับคุณจริงๆเหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะฉันบอกเธอว่ามรดกการฝึกจิตของไท่เจิ้นฮุงหยวนเต๋าที่มีการสืบทอดมาอายุนับพันปียังไม่สมบูรณ์ และที่พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้มันเป็นแค่บทที่หนึ่งเท่านั้น ถ้าหากในภายหลังพวกคุณสามารถรับวิธีการฝึกจิตบูได้ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับสำนักไท่เจิ้น อีกอย่างอาจารย์เย่ฉันได้ยินมาว่าการฝึกฝนแบบนี้นั้น นอกจากวิธีการฝึกฝนแล้วยังต้องใช้ยาทะลวงแดนด้วยไม่ใช่เหรอครับ เย่เฉินหัวเราะเบาๆพลางพูดว่า ไม่ต้องห่วงอาจารย์หงถ้าในอนาคตสำนักไท่เจิ้นเต๋าเต็มใจที่จะบูชาผมจริงๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่ตามมาของไท่เจิ้นฮุงหยวน หรือผู้ที่สามารถปรับปรุงได้อย่างรวดเร็ว ผมสามารถให้ยาระดับการฝึกฝนทั้งหมดแก่พวกเขาได้ ได้ยินเช่นนี้หงฉางชิงก็อดไม่ได้ที่จะถามเขาอย่างประหม่าเล็กน้อย คุณเย่ครับแล้วผู้น้อยคนนี้ล่ะ เย่เฉินยิ้มบางๆและพูดว่า ฉันขอโทษสำหรับคุณ มีการเตรียมการอื่นๆ แต่ฉันไม่รู้ว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า โดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไป หงฉางชิงพูดด้วยความมั่นใจทันทีว่า อย่ากังวลคุณเย่ผู้น้อยจะทำให้ดีที่สุดครับ เย่เฉินกล่าวว่า ผมกำลังวางแผนที่จะสร้างฐานการฝึกฝนบู๊ในจินหลิง ในเวลานั้นนักบู๊หลายสิบหลายหรือร้อยคนจะศึกษาและฝึกฝนในฐานนั้นไปในเวลาเดียวกัน โดยทั่วไปแล้วฐานการฝึกฝนของคนเหล่านี้จะไม่เกิน นักบู๊ระดับแปดดาว สิ่งที่ผมต้องการให้คุณทำก็คือ สอนบทแรกของไท่เจิ้นฮุงหยวน ให้เหล่าสมาชิกโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า และยิ่งพวกเขาเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเป็นครูได้ดีมากขึ้นเท่านั้น เย่เฉินพูดอีกครั้งว่า ตราบใดที่คุณสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีโดยไม่ต้องมานั่งอ่านใหม่ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมในอนาคต ผมจะถ่ายทอดการฝึกจิตไท่เจิ้นให้คุณเป็นระยะระยะเพื่อที่ว่าคุณยังสามารถมีเวลาพัฒนาทักษะของคุณได้อีกด้วย ในขณะเดียวกันก็ช่วยสมาชิกของฐานฝึกอบรมให้พัฒนาต่อไปได้อย่างรวดเร็ว